Good morning, my students. สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่สองเรื่อง Persons My Family จัดทำโดย คุณครูบรวันเพิ่มปิยาพึกหรือครูวันตัวชี้วัดภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่สองต1.3่สองทับ1พูดให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองและเรื่องใกล้ตัว หัวข้อในวันนี้ค่ะ persons my family บุคคลต่างๆในครอบครัวของฉัน listen o i a t and say ฟังชี้และพูดตามค่ะเด็กๆด,ดูตามรูปภาพนะคะ this is my dad นี่คือคุณพ่อของฉัน ตามครูค่ะ D A D และคุณพ่อ M U M มัมคุณแม่ B R U T H E R b r o t e พี่ชายหรือน้องชาย S I S T E R พี่สาวหรือน้องสาว แล้วเรียนมาฟังกันนะคะผูช่วยทุวนนะะันค่ะ Smile 1 Unit 3 My Family 3> Students Book Unit 3 Lesson 1 e x e r c i s e 1 Listen Point and Say This is my dad. This is my mom. This is my brother. This is my sister. Okay. Naka. Fai sang, naka. Smile 1 Unit 3 My Family Students' Book Unit 3 Lesson 1 Exercise one: Listen, point, and say. This is my dad. This is my mom. This is my brother. This is my sister. Okay,นะคะ.หน้าต่อไปค่ะ.ต่อไปเป็นนะคะคำศัพท์บุคคลในครอบครัว. Persons, my okay, family. Okay. Okay. เรียนรู้คำศัพท์บุคคลในครอบครัว Grandparents ปู่ย่าตายาย Parents พ่อและแม่ Grandfather ปู่หรือ mother, ย่า Grandmother ย่าหรือยาย Father หรือ Dad พอ่อ m เ t อ e r หรือมัมแม่ uncle ลุงอาณาผู้ชาย aunt ป้าอาณาผู้หญิง daughter ลูกสาว son ลูกชาย house ย่านิสหลานสาวเนเปิลหลานชายโอเคนะคะหน้าต่อไปค่ะ Listen and number the pictures ฟังและใส่หมายเลขใต้รูปภาพ นักเรียนฟังนะคะแล้วเติมหมายเลขค่ะฟังผู้ช่วยรูวันค่ะ Students book Unit 3 Lesson 1 e x e r c i s e 4 Listen and number the pictures Look this is my family Number 1 <one. S 3> This is my mum Number 2 <two. S 3> This is my dad Number <three. S> 3 This is my brother number four this is my sister. <laughs> students book unit 3 lesson 1 exercise 4 listen and number the pictures look this is my family number one this is my mom. Number two. This is my dad. Number three. This is my brother. Number four. This is my sister. โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะ B เติมสองนะคะ A อเติมสาม ดีเติมสี่ค่ะใครถูกหมดเก่งมากนะคะเว y ีกูดค่ะหน้าต่อไปนะคะต่อไปเป็นเพลงนะคะนักเรียนตั้งใจฟังค่ะและร้องตาม l i s t e n and Sing ฟังและร้องเพลงค่ะดูตามนะคะ Students Book Unit 3, Lesson 1. Exercise 3. Listen and Sing. Family. Brother! Students Book Unit Three Lesson One Exercise Three Listen and Sing Family โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูความหมายของเพลงนี้กัน family แปลว่าครอบครัว dad แปลว่าคุณพ่อ i see y o u แปลว่าฉันเห็นคุณ m o m แปลว่าคุณแม่ i see y o u แปลว่าฉันเห็นคุณคุณพ่อและคุณแม่ฉันเห็นคุณนะคะ d a d let's D a n c e แปลว่าคุณพ่อเรามาเต้นรำกันเถอะ mom let's dance คุณแม่เรามาเต้นรำกันเถอะ b r a เธอไอซีอยู่พี่ชายหรือน้องชายฉันเห็นคุณ s i สเตอร์ไอซีอยู่พี่สาวหรือน้องสาวฉันเห็นคุณบราเธอ l e เล j u ัม s ิสเตอร์เลสจัมพี่ชายหรือน้องชายมากระโดดกันเถอะพี่สาวหรือน้องสาวมากระโดดกันเถอะแล้วเขาก็เรียก Dad Mom Sister Brother เรียกครอบครัวของเขาทั้งหมดนะคะมาร่วมกันเต้นลาและกระโดดค่ะ ICU ก็แปลว่าฉันเห็นคุณนะคะต่อนะคะต่อไปเป็น exercise ค่ะแบบฝึกหัดให้เด็กๆเ,เตรียมดินสอกับกระดาษค่ะ write college words เติมตัวอักษรให้ถูกต้อง Number รลูกสาวตัวอย่างนะคะ she is my daughter she is my daughter คุณครูเติม a และ e ตรงที่ขีดเส้นใต้นะคะ Number รย่าหรือยาย my grandmother is kind my grandmother is kind นักเรียนเติมลงไปในกระดาษนะคะหรือถ้าใครไม่มีเด็กๆลองคิดตามค่ะนับเบอร์ e ่อ his father is handsome his father is handsome เติมค่ะแม่ her mother is a nurse her mother is a nurse เติมค่ะ Number five, ป้าอานาผู้หญิง This is her aunt This is her aunt เติมค่ะดูหน้าต่อไปค่ะ Answer คำตอบค่ะ Write college words เติมตัวอักษรให้ถูกต้อง Number one ลูกสาว She is my daughter. เติม A กับ E นะคะ daughter d a u g h t e r daughter ลูกสาว She is my daughter. เธอคือลูกสาวของฉัน Number t ย่าหรือยาย My grandmother is k a r d My grandmother is kind. เติม a กับ o และ e ค่ะ grandmother c r a n d m o t h e r grandmother ย่าหรือยาย my grandmother is hot ย่าหรือยายของฉันใจดี number three พ่อ his father is handsome his father is handsome father นะคะเติม a และ e f a t h e r father คุณพอ่อ his father is handsome คุณพ่อของเขาหล่อ number four. แม่ her mother is a nurse her mother is a nurse mother เต e. ิม o และ e ค่ะ m o t h e r mother แม่ her mother is a nurse แม่ของเธอเป็นพยาบาล number five ป้าอาณาผู้หญิง this is her aunt เำ A เอค่ะ This is her aunt. A U N T aunt ป้าอาณาผู n ้หญิง This is her aunt. นี้คือป้าของเธอโอเคนะคะใครถูกหมด Very good ค่ะหน้าต่อไปค่ะ Lesson p i n t and say ฟังชี้และพูดค่ะเด็กๆฟังผู้ช่วยครูวันนะคะ Students book Unit 3 lesson 2. Exercise 1. Listen point and say This is my mum Hello Sam Hello This is my dad Hello Sam How are you I'm fine students book unit 3 lesson 2 exercise 1 listen point and say this is my mom hello sam hello this is my dad hello sam how are you i'm fine okay ka this is my mom นี่คือแม่ของฉัน Hello Sam สวัสดีจ้าแซมเฮ l โลสวัสดีครับอีกฝั่งนะคะ Did i s my dad นี่คือพ่อของฉัน Hello Sam สวัสดีแซม How are you คุณสบายดีหรือ I'm fine ผมสบายดีครับหน้าต่อไปนะคะเด็กๆฟังผู้ช่วยครณวันค่ะ This is my brother. Hello, Sam. How are you? I'm fine. This is my sister. Hello. I'm Sam. How are you? I'm fine. Okay. Bye, family, this is my brother. Hello, Sam. How are you? I'm fine. This is my sister. Hello, I'm Sam. How are you? I'm fine. Okay ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ This is my brother. นี่คือพี่ชายหรือน้องชายของฉัน Hello Sam. How are you? สวัสดี Sam. คุณสบายดีหรือ I'm fine. ฉันสบายดี This is my sister. นี่คือพี่สาวหรือน้องสาวของฉัน Hello I'm Sam how are you สวัสดีฉันชื่อแซมคุณสบายดีหรือ i m f i n e ฉันสบายดีโอเคนะคะหน้าต่อไปค่ะ make a family album ให้ทำอัลบั้มนะคะครอบครัวนักเรียนดูรูปภาพนะคะจะมีเด็กผู้หญิง เอารูปภาพครอบครัวมาติดนะคะแล้วเขาก็แนะนำอัลบั้มของเขาว่า This is my family อัลบั้มครอบครัวของฉันดูหน้าต่อไปนะคะ Listen, toy and say ฟังชีลพูดค่ะ students book unit 3 small activities exercise 4 listen point and say this is me this is my brother This is my sister. This is my dad. This is my mum. Okay, naa, kha. Fang it khan, kha. Students book, unit three, smile activities. Exercise four, listen, point and say. This is me. This is my brother. This is my sister. This is my dad. This is my mom. โอเคนะคะทีนี้เด็กๆมาดูข้างล่างนะคะ Talk with a friend. ให้พูดกับเพื่อนนะคะ โดยเอาอัลบั้มที่เด็กๆทำมาชี้รูปภาพและพูดกับเพื่อนค่ะเช่น this is my brother นี่คือพี่ชายหรือน้องชายของฉันนักเรียนทำได้ทุกคนนะคะน้าต่อไปค่ะนักเรียนดูใบกิจกรรมกันนะคะใบกิจกรรมอันนี้ชื่อว่า persons my family บุคคลต่างๆในครอบครัวของฉันภาระงาน instruction draw your family tree ให้นักเรียนเขียนนะคะบุคคลในครอบครัวของนักเรียนโดยเป็นนะคะแผนภูมิรูปต้นไม้นะคะโดยเริ่มจาก dad คุณพ่อมั m คุณแม่แล้วเด็กๆใส่ตัวนักเรียนและ น้องของนักเรียนนะคะแล้วเติมคำศัพท์ใต้ภาพด้วยค่ะคุณครูมีคำศัพท์ให้ด้านล่างนะคะเด็กๆด,ดูแล้วสามารถนำไปเติมได้นะคะใบงานนี้เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเปิดเทอมเอามาส่งคุณครูค่ะต่อเลยนะคะก่อนจะจบนะคะนักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมเรื่อง Persons my family ได้ที่ลริยงด้านล่างนี้เพื่อฝึกและทบทวนความรู้ในการเรียนครั้งนี้ค่ะนักเรียนคะดูด้านล่างนะคะตัวอะไรคะ What is it มันคือตัวอะไรคะ Is is a cow มันคือตัวตลกตัวตลกในมือถืออะไรคะลูกโปง่งกี่ลูกคะสมลูก3 r e e b o n u นะคะลูกโป่ง3มลูกเป็นรางวัลให้กับนักเรียนคะ่ะเราได้ลูกโป่งกี่ลูกแล้วนักเรียนลองนับในใจนะคะตั้งแต่เราเรียนมานะคะโอเคนะคะ ออนไลน์เท่านี้นะคะแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ g o บ d b s e e y o u Net x Time ค่ะบ๊ายบายค่ะ